คำสรรเสริญพระธรรม โยโส สวากขาโต ภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตมหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตมหังธัมมังศิรสานะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า
สัจจะจากธรรมชาติ สะท้อน สู่จิต ของบุคคลที่ มีศีลหรือไม่มีศีลจะสัมผัสได้ถึงความเป็นปกติแห่งธรรมชาติ จะสัมผัสได้ถึงความจริงที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติ ที่แฝงตนอยู่ในภาวะแห่งธรรมชาติ สะท้อนสอนเรื่องศีล ก็มี สะท้อนสอนเรื่องสมาธิ ก็มี สะท้อนถึงความเป็น สิ่งที่อยู่เหนือความเป็น สะท้อนสู่ การ บำเพ็ญจิตภาวนาบำเพ็ญเพียรก็มี อันเรียกว่าจะนำไปสู่ความเป็นจริง คือวิปัสสนา ให้รู้แจ้งความจริงในธรรมชาตินี้ เพราะธรรมชาติบางส่วนสะท้อนสอนให้เห็นให้รู้ถึงความจริงที่เราควรเข้าถึง ตามหลักของอริยสัจสี่ โดยพระพุทธองค์ทรงวางอริยมรรคแปดไว้เป็นเส้นทางเดินเข้าไปหาความเป็นจริงแห่งอริยสัจสี่ ด้วยการเจริญความเพียรให้มั่น ในการรักษาจิตควบคุมจิต ประคองจิต ประพฤติปฏิบัติให้เป็นสันตติต่อเนื่อง ไม่ครั่นคร้ามและหวั่นไหว ต่อสิ่งที่จะเกิดดับการเปลี่ยนแปลงแห่งสภาวธรรม ระหว่างสภาวธรรมความเป็นจริงกับจิตที่กำลังฝึกฝนอยู่ จงมีสติรู้ทันรู้แยกแยะรู้ตามความเป็นจริง แล้วบำเพ็ญเพียรต่อไปอย่างต่อเนื่อง สันตติสันตติ
อาจารย์ฉันเพลไหมครับ อาจารย์ฉันเพลไหมครับ